โอ้ลูกค้าเขา
กรุงเทพมั่งต่างจังหวัดมั่ง
โอ้
ผ่านมาจะแวะมาซื้อไปฝากพี่ฝากน้อง
อ
ฝากืพ่อแม่
ม
คนเล็กชื่อยุ้ยที่ชื่อยุ้ยเพราะว่ายุ้ยก็กินเก่งเลยเอาชื่อมาตั้งร้าน
จ้าแม่ อ๋อก็เลยเอาชื่อมาตั้งร้านเป็นยุ้ยเลยจ้ะ
ตัวหนึ่งก็จะมี4ส่วนลูกค้าเงินน้อยจะได้กิน
จ้ะ อืม
ก็ไม่ขึ้นราคาก็พอได้ไปนิดๆหน่อยๆก็ยังดี
จ้ะแม่ จ้ะ
เพราะช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยจะดีเนี่ยจะ20ปีแล้ว ขาย
20ปีแล้ว
เกือบแล้ว
โอ้ แสดงว่าขายนานกว่า20ปีหรือเปล่าเนี่ยแม่ใช่ไหมคะ
ก็ขายตั้งแต่ไก่ถูกๆนะตัวละ 110 120
จ้ะ อ๋อขายตั้งแต่สมัยร้อยกว่าบาทตัวละ100 กว่าบาทเออ
ตัวละ 80 ใช่ตัวละ 80
ทั้งครอบครัวนี่คือขายไก่ต้มน้ำปลาหมดเลย
จ้
ใช่ไหมแม่
จ้า ก็เขาเรียนจบปริญญาตรีเรียนจบค้รู
โอ ค่ะอืม
เขาก็ไปสอนโรงเรียนแล้วทีนี้ เขาบอกไม่พอใช้แม่
จ้ะ
สอบบรรจุก็ไม่ติดเลยก็มาขายไก่
อ๋อชิม อือหือ คือมันละลายไปเลยคือมันนุ่มมากจริงๆค่ะคุณผู้ชมเนี่ย อืม ไม่ผิดหวัง อร่อย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Suthisa Channel นะคะวันนี้ตักอยู่กันที่ตลาด นัด วัด พิกุลแก้ว นะพูดชื่อถูกหรือเปล่าเนี่ยคุณผู้ชมน่าจะถูกนะคะอยู่บ้านนาจังหวัดนครนายกนะคะวันนี้ตักมาเจอร้านของคุณยุ้ยนะคะไก่ต้มน้ำปลาขายดีมาก เดี๋ยวตักจะพาไปชมบรรยากาศกันนะคะคือร้อนมากๆค่ะคุณผู้ชมดูดิ <laughs> ร้อนจริงนะคะเดี๋ยวตักพาไปชมบรรยากาศกันค่ะไปค่ะ วันนี้ตักมาเจอร้านไก่ต้มน้ำปลานะคะของ คุณยุ้ยนะ คือร้านตรงนี้คือใหญ่มากๆค่ะแล้วก็ต้มแบบ2หม้อเลย เนี่ย โอ้โห ขายดีมากๆค่ะคุณผู้ชม ร้อนๆเลย ลูกค้าเยอะมากเลยค่ะ ขายดีจริงๆอ่ะคุณผู้ชมแล้วที่นี่คือแบบตัวใหญ่มากนี่นะคะ โอ้น่ากินมากค่ะ ได้แล้วค่ะ
ไหนที่ไหนดีคะดูก่อนได้นะคะ เลือกได้นะคะ
ของคุณยุ้ยเหรอคะ
นี่ก็แม่นี่ลูก
<laughs>
นี่เขย
อ่ะ อันนี้ครบ อันนี้ครบทีมเลยใช่ไหมแม่
ครอบครัว
อ่าแต่ว่าเอาจริงๆปกติก็คือแม่จะแยกขาย
แม่นี่นัดแม่
จ้ะอันนี้ของนัดแม่เหรอ
ของแม่
อ๋อ
อันนู้นของลูกลูกก็จะแบ่งกันแยกเป็นสาขา
จ้ะจ้ะแม่
ทั้งหมด3สาขา
จ้ะแล้วอย่างนี้แม่เปิดร้านกี่โมงถึงกี่โมงอะจ๊ะแม่
ตีสามก็
เดี๋ยวหนูเสียบให้
ตีสามก็เตรียมมาแล้ว
ตี 3นี่เตรียมมาแล้ว
เตรียมตีสามเตรียม
แต่ว่าพร้อมขายนี่ประมาณกี่โมงอะแม่
พร้อมขายก็6 โมง
6 โมงเช้านี่คนเริ่มมาแล้วเนาะแม่เนาะ
6 โมง 6 โมงก็มีลูกค้าเริ่มมาเริ่มไป
จ้ะอืม ลูกค้านี่เยอะอย่างนี้ทุกอาทิตย์เลยไหมแม่เนี่ย
ทุกอาทิตย์เลยค่ะเมื่อวันแม่จะเยอะมากทำไม่ทัน
โอ้โห วันแม่เยอะมากโอ้ แล้วอยู่ถึงประมาณกี่โมงอะจ๊ะแม่
ก็อยู่ ถ้าลูกค้ายังอยู่ก็จะต้มไปเรื่อยๆก็จะวิ่งไปเอาไก่มาต้มอีกบ่ายโมง
โอ้โห ถึงบ่ายแล้วเหรอแม่ที่เนี่ย
บ่ายโมงเลยลูกค้าไม่หมดก็จะบ่ายโมงบางที 2 โมง
โอ้ อ๋อ
2 โมงก็ยังขายอยู่
อ๋อ
แล้วพอบ่ายเสร็จแล้วลูกสาวไปขายวัดกระดาน
ก็ไปต่อตอนเย็นอีก
ไปต่ออีก เพราะลูกค้า
<laughs> ขยันจริงๆอ่ะคุณผู้ชมครอบครัวนี้
ไม่เพราะลูกค้ายังไม่ได้กินช่วงเย็น
อ๋อจ้ะแม่
ในช่วงเช้าจ้ะ
อื ม
ลูกค้าจะมาไกลๆกรุงเทพมั่งต่างจังหวัดมั่ง
โอ้ลูกค้าเขา โอ้
ผ่านมาจะแวะมาซื้อไปฝากพี่ฝากน้อง
อื
ฝากพ่อแม่
ม แล้วอยู่นี่เป็นตัวนี่ราคาแม่ขายเท่าไหร่คะ
ขาย200
โอ้200 เท่ากัน
ต้นทุนก็จะ200แล้วค่ะอันนี้ว่าอาศัยว่า
โอ้ เลือกได้ค่ะพี่
ขายส่วนมากลูกค้าจะได้กินทุกคนเราไม่อยากขายแพง
จ้ะแม่ อืม
ต้นทุนก็สูงน้ำปลาอะไรแต่อะไรเครื่องปรุง
อืม
แก๊สแพงหมดเลย
ใช้เวลาในการต้ม20 นาทีเนาะแม่เนาะ
โอ้เป็นชั่วโมง
นานเหมือนกันโอ้เป็นชั่วโมงเหรอคะแม่โอ้
จ้ะ เป็นชั่วโมง มาด้วยกัน
ขายดีมากเลยค่ะคุณผู้ชม
สักครู่นะครับ อันนี้ลูกเขาจะช่วยก่อนช่วงเช้าเดี๋ยวบ่ายเขาจะไปขายของเขาเองจ้ะ
อ๋อเดี๋ยวเขาก็จะไปแล้ว อ๋อค่ะ
พอเที่ยงก็เตรียมไปตั้ง
เคยเจอแต่คุณยุ้ยนะคะคุณผู้ชม <laughs> เคยเจอแต่คุณยุ้ยนะคะวันนี้มาเจอแม่
จ้ะ อันนี้พี่สาวยุ้ย
จ้ะอ๋อ
อยู่บ้านเดี๋ยวยุ้ยก็จะขายเพื่อพรุ่งนี้ขาย
แต่ว่าหนูยังไม่เคยเจอเคยเจอแต่
ยุ้ย อันนี้ลูกสาวคนโต
อ๋อลูกสาวคนโต
คนเล็กชื่อยุ้ยที่ชื่อยุ้ยเพราะว่ายุ้ยก็กินเก่งเลยเอาชื่อมาตั้งร้าน
จ้ะแม่ อ๋อก็เลยเอาชื่อมาตั้งร้านเป็นยุ้ยเลย
จ้ะ ตอนเล็กๆอะยุ้ยกินเก่งมากเลยเจออะไรก็กินกิน จนแม่บ่น
อืม ที่นี่ก็จะมีเป็นตัวมีครึ่งตัวแล้วก็มี50
จ้ะ
บาทใช่ไหมแม่จ้ะ
จ้ะ 50 ก็ตัวหนึ่งก็จะมี4ส่วนลูกค้าเงินน้อยจะได้กิน
จ้ะ อืม
ก็ไม่ขึ้นราคาก็พอได้ไปนิดๆหน่อยๆก็ยังดี
จ้ะแม่ จ้ะ
เพราะช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยจะดี แพงทุกอย่างค่ะแพงทุกอย่าง
แม่แล้วอย่างนี้สาขาแม่นี่ไปขายที่ไหนบ้างอะ
ก็ลูกสาวคนนี้ก็วันอังคารหนองแค เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเปิดขาย
อันเนี้ ยรู้ละแต่ว่าแม่หนูอยากรู้ว่าแม่ใช่
แม่เหรอ แม่ก็จะมีที่นี่วัดพิกุลแก้วแล้วก็สี่แยกหน้าโลตัสจปร
สี่แยกหน้าโลตัสจปร
จ้ะแล้วก็ตลาด16ฉะเชิงเทรา ตอนฉิมพี
โอ้วิ่งไกลเหมือนกันนะเนี่ยแม่
จ้ะก็ตรงนั้นจ้ะจะ20ปีแล้ว ขาย
20 ปีแล้ว
เกือบแล้ว
โอ้ แสดงว่าขายนานกว่า20 ปีหรือเปล่าเนี่ยแม่ใช่ไหมคะ
ก็ขายตั้งแต่ไก่ถูกๆนะตัวละ 110 120
จ้า อ๋อขายตั้งแต่สมัยร้อยกว่าบาทตัวร้อยกว่าบาทเออค่ะ
ตัวละ 80 ใช่ตัวละ 80 ก็เนี่ยก็ขายนิดๆหน่อยๆไม่ได้กำไรมากมายลูกค้าได้กินทุกคน
ก็ อืม ก็แสดงว่าทางครอบครัวนี่คือขายไก่ต้มน้ำปลาหมดเลย
จ้ะ
ใช่ไหมแม่ <laughs>
ก็เขาเรียนจบปริญญาตรีเรียนจบค้รู
โอ ค่ะอืม
เขาก็ไปสอนโรงเรียนแล้วทีนี้ เขาบอกไม่พอใช้แม่
จ้ะ
สอบบรรจุก็ไม่ติดเลยก็มาขายไก่กัน
อ๋อค่ะ
พ่อเขาเป็นคน
พ่อนี่จะเป็นโซนอยู่หลังร้าน <chuckles>
ทำพ่อเป็นคนดูแล
ค่ะ
แม่แหละไม่เก่งหรอกพ่อเขาเก่ง
อ๋อ จ้ะ
แบบไหนดีคะ สองกล่อง 52
ดีมากค่ะ แสดงว่าบางทีก็คือขายถึงบ่าย 2 โมงเลยใช่ไหมแม่ตรงนี้
ได้
6 โมงเช้าถึงบ่าย 2 โมงเลยนะคุณผู้ชม
ก็ถ้ามีลูกค้ามาสั่งแบบไปขึ้นร้านหรือว่าไปทำบุญก็มี
อ๋อ
ก็จัดให้
ค่ะแม่
จ้ะก็จะต้ม ถ้าเช้ามาเขาสั่งไว้เราก็รีบมาแต่เช้าหน่อย
อ๋อ
ไปงานบวชงานแต่ง
ค่ะ
ได้เลยค่ะ เพิ่มน้ำนะคะ
ตัว100ตัวก็
ร้อนๆเลยได้นะคะไก่ต้มน้ำปลาจ้า
อันนี้มีปีกกับข้อค่ะ20 บาท
วันนี้ร้อนๆสั่งได้นะคะไก่ต้มน้ำปลาทางนี้นะคะแวะดูก่อนได้ค่ะ
ตัวเลยนะคะคุณผู้ชมคือขายดีมากๆเลย แต่ว่าถ้าเดินมาจากหน้าวัดนะคะคุณผู้ชมก็
ร้อนๆเลยได้ครับ
จะท้ายนะถ้าเดินมาจากหน้าวัดนะคะก็เดินมาทางนี้หน่อย
ร้อนๆสั่งได้เลยได้นะคะกล่องละ50 บาทครึ่งตัว100นะคะ
100 บาท
เลือกได้นะคะ50ทุกกล่องเลยจ้ะ ขอบคุณครับ เลือกได้นะคะใหม่สดเนื้อนุ่มเลยค่ะ
ฉ่ำๆเลยค่ะคุณผู้ชม
ร้อนๆใหม่ๆทางนี้นะคะแวะดูก่อนได้ค่ะ
โหน่ากินมากๆเลย
เดินดูก่อนได้นะครับพี่ไก่ต้มน้ำปลา
ต้มสองหม้อกันเลยนะคะ
แสดงว่าตามลูกสาวตลอด
<chuckles>
พรุ่งนี้เราไปถึงเมือง
พรุ่งนี้ไปสี่เมืองเหรอแม่อ๋อ
ใช่ครับ
วันนี้ไปนะ
เราเจอกันแล้ว
อืม
ไปถึงเมืองแล้ววันพฤหัสน้องไป
ค่ะ คือคนนี้เหรอคะ คนพฤหัสคือคนนี้เหรอคะอ๋อ
คือวาง ว่องไว
50 50ค่ะ100 บาท ตัวใหญ่มากค่ะ ฉ่ำ
ตรงนี้ไก่ตัวใหญ่มากครับ
เอาจริงๆเพิ่งรู้ว่าตลาด วัดพิกุลเขาติดกับวัดกระดานนะแม่
อ๋อใช่ค่ะ
ติดกันกับวัดกระดาน
วัดใกล้กันครับ
เพราะหนูเคยมาแค่วัดกระดาน ฉ่ำแบบเป็นชั่วโมงเลยนะคะคุณผู้ชม
อร่อยครับแบบนี้อร่อย
บ้านนาเขาดังกุ้ยช่ายใช่ไหมแม่เออ
ใช่ครับ แต่อันนี้ไม่ใช่คุณเชฟปนาเขามาจากกรุงเทพ <laughs> เขามาจากกรุงเทพแต่เขา
กินกันเหรอ
อ๋อ
ทำอร่อย
ไปแล้วจะถึงก่อนนะจ๊ะ
ได้นะคะไก่ต้มน้ำปลาครับ
ไก่นะคะพี่ร้อนๆนะคะ50 บาทเลยจ้า
วันนี้กล่องไหนดีคะเป็นตัวเป็นซี่ดีคะตัวละ200ครึ่งตัว100เดียวค่ะ เลือกได้ทุกตัวนะคะ
น่ากินมากค่ะคุณผู้ชม
ตัวละ200ครับ
เอาให้ตัว
ได้ครับเอาตัวใหญ่นะคะสับไปเลยไหมคะ ได้ค่ะได้เลยครับ ตอนร้านสั่งได้นะคะพี่เนื้อนุ่มๆ50 บาทนะคะครึ่งตัวก็100นะคะ ร้อนๆเลยได้นะคะ
จ้า
ไก่กล่องละ 50 บาทเลยได้ทุกกล่องครับพี่แบบไหนคะ
ได้นะคะ 50 บาท
ถ้าครึ่งตัว100เดียวนะคะ
ลูกค้าเยอะมากค่ะ
น้ำ
น้ำเพิ่มนะคะได้เลยค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าชอบแบบไหนคะเอา100ได้เลยครับเอาอันนี้เลยครับพี่ค่ะร้อนๆ
ครับ มึงทำอะไรเสร็จกันเนี่ยแล้วจะพอดีจะเดี๋ยวพวกมันจะกลับไปให้อาหารไก่ที่บ้านเอาข้าวให้แม่แม่ไม่ออก จะมาตลาด
เรียบร้อยครับ ให้ขอโฟมเล็กหน่อยครับ โฟมเล็กครับ ตอนร้านสั่งได้นะคะกล่องละ50 บาทจ้า
อ๋อ
วันนั้นนะลูกเขาก็ทำกันไม่เป็นหรอกขายที่ตั้งแต่เขาเนี่ยตัวขนาดเนี้ย
ตัวเล็กๆอ๋อ
จะเงอแย่งจะสับ
<chuckles>
จำไม่ได้
แสดงว่าขายช่วยขายตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ
ใช่มาสองคนพี่น้องกันเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
มากัน
ค่ะ
ทำไม่เป็นหรอก เขาโตเป็นอายุ30
เราร้อนสั่งได้นะคะไก่กล่องละ50 บาททางนี้นะคะดูก่อนได้เลยค่ะ เนื้อนุ่มๆ50 บาทนะคะดูก่อนได้เลยค่ะ
มาค่ะคุณผู้ชม ก็ ตลาดเนี้ยใหญ่ใหญ่มาก ใหญ่แล้วก็กว้างมากนะคะร้านไก่ต้มน้ำปลาเนี่ยเขาก็ขายดีขายดีค่ะคุณผู้ชมมาเดี๋ยวตักมาชิมให้ดูวันนี้ตักเอามาครึ่งตัวเลยนะคะนี่ วันนี้ตักมานั่งร้านน้ำอยู่ ท้ายๆนะคะอยู่ในวัดทับกระดานนะ ตลาดวัดพิกุลเนี่ยเขาจะอยู่แบบ ใกล้กันติดกันกับวัดทับกระดานนะคะ โอ้ยนี่เดี๋ยวชิมเลย นี่ค่ะ โอ้ แบบนี้เลยค่ะ ก็ใช้มือเนาะ <chuckles> นี่นะคะ มาชิมกันดูน่องแม่ดิใหญ่มาก จ้าแม่วางได้เลยค่ะเดี๋ยวหนูจ่ายตังค์นี่นะคะ ใหญ่ๆฉ่ำๆนุ่มๆไปเจอที่ไหนก็คือต้องซื้อนะร้านนี้ มาชิม อื้อหือ คือมันละลายไปเลยคือมันนุ่มมากจริงๆค่ะคุณผู้ชมเนี่ย ไม่ผิดหวัง อร่อย อร่อยแบบอร่อยอร่อยแบบตะโกน อื้อหือ อร่อยคุณผู้ชม น่องอร่อย คือกินแบบ ไม่ต้องราดน้ำจิ้มเลยค่ะอร่อยมาก อร่อยแล้วลูกค้าคือเยอะ ลูกค้าคือเยอะมากค่ะคุณผู้ชม เริ่มขายประมาณ 6 โมงเช้าถึงบ่ายโมงเลยนะคะมาอุดหนุนกันได้เลย ร้านน้ำก็อร่อย ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะตั๊กต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อร่อยมากไก่ต้มน้ำปลา